อ่ะใครที่กำลังตามหาปลากัดป่าปลากัดหม้อนะจ๊ะฉันพาเธอมาแล้วมานี่พามาดูนี่
เปิดด้วยเลยครับ
ปึ้งนี่โซนนี้นะจ๊ะทีเบต้าฟิตนะจ๊ะปลากัดป่าปลากัดหม้อมาเลลูกร้อยมีหมดเรามาเริ่มต้นกันเลยนี่พี่เจ้าของร้านสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ครับช่วยแนะนำปลากัดป่าให้หน่อยได้ไหมฮะมีมีตรงไหนบ้าง
ปลากัดป่านี่ฝั่งนี้เป็นปลากัดป่าทั้งหมดเลย
ฝั่งนี้อ๋อปลากัดป่าทั้งหมดเลยโอเค่
ใช อ่ะเดี๋ยวพี่เปิดให้ดู
เอาเปิดให้ดูนะครับ
มันดูเราขู่กัน
อ่า
อ่าอันนี้อันนี้คือป่ามหาชัย
อ่าสายมาอ่าสายปลากัดป่าพันธุ์มหาชัยใช่ไหมฮะ
ใช่แล้ว
โอ้โหสวยนะเออเวลาเขาขู่กันอ่าประมาณนี้แต่ครับพี่อย่างนี้
แบบนี้ก็สองแดงมีทอนจ้ะ
อ่าสองใบแดงมีทอนเท่านั้นอันนี้ปลากัดป่ามหาชัยแล้วมีพันธุ์อื่นไหมครับ
มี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 ทุกสายพันธุ์อันนี้เป็น
อ่ามีทุกสายพันธุ์
อันนี้ปลาใต
อ่่าอันนี้ปลากัดป่าใต้ใช่ไหมฮะ
อ่าภาคใต้ใช่ปลากัดป่าภาคใต้
อ่าปลากัดป่าภาคใต้อ่านี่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 เท่าเท่ากันใช่ไหมฮะสองใบแดงมีทอน
ใช่เท่ากันค่ะ
อ๋ออุ้ยสวยด้วยนะเออดูเวลาเขาขู่กัน
หางใหญ่
หางใหญ่ด้วยใช่
อืม
โอ
อันนี้ปลาภาคกลาง
้ อ่าอันนี้ภาคกลางใช่ไหมครับ
ใช่
แก้มแดงเหรอฮะ
ใช่ค่ะเขาเรียกว่าแก้มแดง
อ๋อเขาเรียกแก้มแดงอ่ะอันนี้เป็นพันธุ์แก้มแดงนะ อันนี้ปลากัดป่าและอย่างนี้พวกปลากัดหม้อปลากัดมาเลยอยู่ตรงไหนครับพี่
มีมีมีร้านข้างๆร้านข้างๆ
อยู่ตรงไหนอ๋อร้านเดียวกันไหม
ใช่ร้านเดียวกันค่ะ
อ่ะอ่ะพาผมไปดูหน่อยครับ
มาดูได้เลย นี่ฝั่งนี้
อันนี้คือปลากัดหม้อ
ใช่แล้ว
โอ้ ขออนุญาตนะฮะ
หม้อหม้อสายกัด
อ่าหม้อหม้อกัดเก่งป่ะ
นี่ ใช่แล้ว
อ่า อันนี้หม้อมาเลยหมดเลยไหมครับ
อันนี้เป็นมาเลยลูกร้อยเลยค่ะ
อ๋อมาเลยลูกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมฮะ
ใช่
นะ
นี่
โอเคครับโอ้นี่เขากำลังขู่กันใช่ไหมฮะ
ใช่แล้ว
อันนี้ก็คือพาราเท่ากัน
ใช่ค่ะพาราเท่ากัน
สองใบสองใบแดงมีทอนเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคเลย โอ้งี้ก็คือมีหมดนะครับอ่ะนี่นะเธอใครสนใจนะฉันพาเธอมาดูแล้วนะปลากัดป่าปลากัดหม้อมาเลยลูกร้อยมีหมดเลยนะนี่เธอพิกัดทีเบต้าฟิตใช่ไหมผมอ่านถูกไหมครับพี่
ถูกค่ะ
อ่าทีเบต้าฟิตนะจ๊ะพิกัดนะอยู่ตรงข้ามอ่ากับ
แป๊บนึงนะคะ
jjmall ถ้าเธอไม่รู้จะมาไงเธอปักหมุดไปที่ห้าง jjmall ก่อนนะขึ้นไปจอดรถชั้นสาม สี่ ห้านะกดลิฟต์ลงมาชั้นหนึ่งนะเดินมาฝั่งประตูสามนี่
ลูกค้าประจำลูกค้า
จะเดินมาจะจะเห็นไข่หวานบ้านซูชินะจ๊ะและเธอก็เดินข้ามถนนมาเลยนี่จะเจอเลยร้านแรกนะร้านทีเบต้าฟิตนะจ๊ะมีปลากัดป่าปลากัดหม้อมาเลลูกร้อยทุกสายพันธุ์ที่เธอต้องการนะจ๊ะร้านนี้รู้สึกจะเป็นร้านเพียงร้านเดียวที่ jjmall ด้วยที่มีสายพันธุ์แบบนี้นะยังไงรีบมานะจ๊ะเปิดตั้งแต่กี่โมงครับพี่
เปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงหกโมงเย็นค่ะ
ทุกวันไหมครับ
ทุกวันค่ะ
อ่าเปิดเก้าโมงถึงหกโมงเย็นทุกวันนะจ๊ะยังไงมาเจอกันได้นะที่ที่เบต้าฟิตนะครับขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับ
จ้า จ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ